โฟร์ปล่อยโฮเล่าเรื่องความรักนิกกี้ฮาๆอยู่ช็อกน้ำตาไหลตาม พีคบทสุดท้ายงงไปหมดทำตัวไม่ถูก นิกกี้ณฉัตรเผยคลิปครั้งแรกในชีวิตโฟร์ศกลรัตน์ปล่อยโฮเรื่องความรักกลางรายการ นิกกี้พยายามเค้นถามเรื่องความรักของสาวโฟร์ศกลรัตน์เป็นโสดแล้วใช่ไหมเป็นยังไง ถามว่าไปออสเตรเลียมา2 เดือนฮอตใช่ไหม โฟร์บอกว่ากูไปเที่ยว คนไปเที่ยวเมืองนอกต้องฮอตหรอ หลังกล้องฮอตปรึกษากับผม ทำไมผู้ชายมันถึงทำได้วะ ทำไมผู้หญิงอย่างพี่ทำไม่ได้วะ โฟร์สวนกลับมึงคุยกับใครอ่ะ คุณมีเพื่อนที่จินตนาการเยอะหรอ ถามว่าทุกวันนี้ชีวิตเศร้าไหมโฟร์เนี่ยเผยว่าไม่เศร้าทำไมต้องเศร้า เรื่องเศร้าจะมีอยู่2เรื่อง เรื่องความรักกับเรื่องครอบครัว ที่จะเศร้าแอบไปร้องไห้ จะร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวที่มีเรื่องเศร้า คนอื่นจะไม่รู้ ร้องไห้ล่าสุดเมื่อไหร่โฟร์เนี่ยเล่าว่า ตอนอยู่ออสเตรเลียมีเรื่องเศร้า ตอนแรกไม่ได้เป็นอะไรเลย อยู่ดีๆพี่สาวที่อยู่ออสเตรเลียเขามาบอกว่า มึงรู้เปล่าว่าแม่เป็นมะเร็ง กูช็อกเลยเว้ย พูดแล้วน้ำตาจะไหล แต่ก็นิ่ง รู้ปะแม่อยู่ได้อีก4 เดือน ก็บอกไม่รู้เรื่องเลย สาวโฟร์เนี่ยก็เล่าไปกั้นน้ำตาไม่ไหวร้องไห้ออกมา ทำเอานิกกี้ณฉัตรเนี่ยร้องไห้ตาม โดยโฟร์เนี่ยบอกว่าก็ช็อกเลย เพราะเห็นพี่สาวร้องไห้แล้ว แล้วเขาท้องอยู่ด้วย เขาบอกว่าเขาบอกญาติคนนึง บอกให้ญาติไม่ต้องบอกลูก บอกหลาน ไม่ต้องบอกใครเลยเขาบอกไม่อยากให้ใครเปลืองตังไปจ่ายค่ารักษาเขา ไอ้จุดจุดกูทำงานหนักเพื่ออะไร เลยโทรไปหาญาติคนที่แม่บอกว่าให้ปิดเป็นความลับอย่าบอกลูก พี่สาวโทรไปเลย นายคิดได้ไงที่จะปิดลูก จะไม่ให้รักษาเลยหรอ พี่สาวก็โทรไปใส่ๆแล้วก็ร้องไห้ ตอนนั้นพี่ไม่ร้อง พี่ต้องเข้มแข็ง ก็บอกให้พี่สาวไปนอน สักพักพี่เข้าห้องน้ำไปร้องไห้ เหมือนเล่น MV อาบน้ำอยู่ร้อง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 หนักมากๆ เครียดนอนไม่หลับป่วยเลย ผ่านไป 2-3 วันนั่งคุยกันจะเอายังไง หาโรงพยาบาลไหนดีไปรักษาแม่ โทรหาพี่สาวคนโตจะเป็นคนพาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่ครั้งนั้นเป็นครั้งเดียวที่พี่สาวไม่ได้ไป เขาคุยกับหมอคนเดียว แล้วมาเล่าให้น้าฟัง เก็บเงียบมาปีกว่า แล้วลูกสาวน้ามาบอกพี่สาวว่าแม่อยู่ได้อีก4 เดือน โทรหาพี่สาวคนโตเนี่ยบอกว่าต้องมีอะไรผิดพลาด ก็ไปคุยกับหมอที่อยู่อีก4 เดือน หมอจะไปเมืองนอก นิกกี้เนี่ยถึงกับร้องไห้ฟรีเลยตกใจหมด กูก็ตกใจ วันนั้นกูร้องไห้เป็นบ้าเป็นบอเลย ถามว่าเมื่อกี้ร้องไห้ทำไมโฟเนี่ยก็ตอบว่า acting มึงจะได้มีภาพไปใช้ นิกกี้ที่ยังตกใจไม่หายบอกเลยกูช็อกเลยอะตกใจ เพราะเขาไม่เคยพูดกับกูไงมันมาร้องไห้ในรายการกูกูทำตัวไม่ถูกงงไปหมดเลยอะเมื่อกี้กูก็นึกถึงแม่เขาแล้วกูก็ทำไงวะเนี่ยสาวโฟร์เนี่ยยังบอกอีกว่าหมอจะอยู่อีก4 เดือนหมายถึงหมอจะอยู่4 เดือนที่รักษาแม่แล้วหมอจะไปเมืองนอกแล้วมะเร็งตรวจแล้วไม่พบเชื้อมะเร็งแม่กูรับสารจากหมอแล้วฟังเพี้ยนเขาบอกว่าจะไปตรวจเชื้อมะเร็งแม่กูก็คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งตกใจร้องไห้กันหมดทีมงานแม่เป็นเลือดจางอยากรู้เป็นอะไรเขาเลยไปตรวจแค่นั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปที่สาวโฟเนี่ยได้เผยถึงเรื่องของความรักและรวมไปถึงความสัมพันธ์ของหน่องธนาด้วยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
แม่เขาแบบมีอยากให้พี่แบบว่ามีแบบสามีมีลูกอะไรอย่างงี้ไหมพี่โฟ
แม่น่ะเป็นห่วงอยู่แล้ว แต่แม่บอกว่าถ้าเกิดมีแล้วไม่ดีไม่ต้องมีให้อยู่กับที่บ้านไป
แล้วพี่อยากมีไหม
พี่อะชอบมีแฟน
เออ
ชอบมีแฟนเพราะมี
อย่ามองตาผมสิมองกล้องสิเออมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วอย่าแกล้ง
จะบอกว่าพี่อะไม่เคยมีชีวิตโสดเพราะว่า
โสดนานสุดเท่าไหร่
มึงไม่ถึง2 วันไหมหรือไงไม่รู้ว่าไม่มันคือจะเป็นประมาณนี้เว้ยพอพี่โสดปุ๊บหรือว่าพี่โพสอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีคนทักมาพอทักมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเอาใครก็ได้มาเยียวยาเราให้เราดีขึ้น
หรอ เออ
มันจะเป็น feel นะสมัยก่อนมันจะเป็นแบบนี้
เออ
เราจะไม่ได้มีโอกาสได้หาตัวเลือกเลยคือใครเข้ามาก็คือคว้าไว้ก่อนเพื่อให้เยียวยาเราให้ดีขึ้นใช่ประมาณนั้น
คว้าไปก่อน แต่ 100% ไหมตอนนี้
เอ้ยอะไรคุยเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อยากรู้จริงเผื่อแบบผู้ชายจะดีมาหาไง
ไม่ต้อง DM ไม่ต้องมีใคร DM มานะไม่ชอบ
หรือหน่องแล้ว ชอบหน่องว่ะผมว่าไอ้คนเขาก็คิดกันเนาะกูโมโหเลยนะวันนั้นอะ โมโหเลยอะ
กำหมัดเลย
โมโหหน่องเลยเพราะที่ไปลงรูปกันแล้วก็แบบมีโฟหลายๆรูปอะ
แล้วกำหมัดเลยไหมกำหมัดเลยไหม
เกือบ unfollow หน่องนะ ไอ้โมโหเลยอะพอดูออกด้วยว่าต้องมีใครชอบกันสักคนอะ เออไม่งั้นจะมาเล่นอะไรกันอย่างนี้วะแต่ผมว่าพี่ชอบอะเผลอๆอะหน่องอาจจะไม่ชอบพี่อะ
น่ะ
<laughs> พี่ชอบหน่อง
ไม่พี่จะบอกเลยว่าพี่รู้จักน้องเพราะว่าเล่นละครด้วยกันแล้วตอนนั้นตอนที่เล่นละครด้วยกันก็ค่อนข้างที่จะแบบคุยกันไม่เนี่ยแต่ว่าคุยกันในกองถ่ายนะไม่ได้มีคุยนอกรอบอะไรเลยแต่ก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนอารมณ์ดีแล้วเป็นคนสนุกเราก็รู้สึกว่าเราคุยได้คืออารมณ์เหมือนนิกกี้อะ get ป่ะพี่ก็รู้สึกว่าคนแบบเนี้ยคุยได้เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
หน่องนี่ใช่สเปคไหมเอานิสัยก่อนไม่เอาหน้าตานิสัยใช่ไหม
ต้องดูหน้าตาก่อนเริ่มจากหน้าตาก่อน
ชอบคนหล่อโฟไม่ชอบคนรวยเว้ยแปลก
ชอบคนหล่อ ชอบคนหล่อแต่ถ้าเกิดสมมติหล่อด้วยแล้วรวยด้วยคือของแถม
เคยมีแฟนแบบรวยๆเลยไหมไฮโซอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เคย
หล่อแบบที่พี่คิดว่าหล่อของพี่เนี่ยเป็นแบบไหน
คือสมัยก่อนอะชอบคนหน้าตาคมๆตาโตจมูกโด่งสูงอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนนะ
เออ
แต่พอตอนเนี้ยผ่านมาสักพักก็รู้สึกว่าใครก็ได้ที่รู้สึกว่าหน้าตาดีไม่จำเป็นต้องหล่อคมแล้ว
พออายุเริ่มเยอะทำไมเริ่มลดมาเรื่อยๆ
เออจริงแต่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดมองรวมๆดูดีมีไลฟ์สไตล์แล้วก็มี character โอเคละ
แต่น้องเนี่ยเต็ม10เนี่ยใช่สเปคเราเท่าไหร่เพราะน้องก็โสดด้วยต่างคนต่างโสดนะตอนเนี้ย
เต็ม 10น้องเต็ม10จริงๆให้7
อีก3มันหายไปไหน
เกินครึ่งเรายังไม่ได้รู้จักเขาขนาดนั้นไง
เออ
เราไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติเอางี้ไลฟ์สไตล์พี่ก่อนไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
พี่เคยถามกันว่าเขาชอบพี่ป่ะเคยถามมา
พี่ไม่เคยถามพี่เป็นผู้หญิงนะ
พี่น้องผมถามตรงเลยนะนี่ผมเป็นพ่อสื่อให้พี่สาวแล้วกัน เพราะว่าเขามาคุยกับผมแบบหลังกล้องอะ
คุยว่าอะไร
ว่าอะไร
ชงให้หน่อย
น้องมึงไปเชื่อมัน
ชงให้หน่อยชงให้หน่อย
อ๋อได้ดิ
เอ้ยอ่ะพี่ผมถามตรงเลยแบบพี่โฟร์สเปคไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมถึงไม่ใช่
ไม่ใช่ถึงก็ถูกใช่ไหมคิดก่อนนะ
คิดก่อนแล้วค่อยพูดคิดดี
ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมถึงไม่ใช่
พี่โฟเขาน่ารักนะแต่ว่าเขาอายุเยอะ
ๆเขาชอบเด็ก
อ๋อชอบเด็กเหรอ
คุณหน่องเขาชอบเด็ก
ไม่เกี่ยวหรอกก็พูดเล่นแต่ว่าพอรู้จักกันอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแนวนั้นอ่ะ
แต่เขาพูดถึงพี่บ่อยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
พูดกับผมกับพี่หญิงอะบ่อยเลยถามพี่หญิงดิ
บ่อยค่ะ
พี่หญิงสวัสดี
ใช่ป่ะเขาไม่กล้าเริ่มก่อนเอางี้ดีกว่า
มึงบ้าหรือเปล่า
เขาบอกเขาเป็นผู้หญิงเขาเริ่มก่อนไม่ได้แต่เขาบอกเขามาบอกผมว่าน้องไม่ชอบพี่หรอกเพราะว่าพี่แกน้องชอบเด็กแต่ว่าเขาชอบ
แล้วทำไมเขาไม่พูดเองอ่ะ
เขาบอกเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงก็ไปพูดก็น่าเกลียดสินิกกี้
พี่เป็นผู้หญิงนะ
เขาพูดได้เขาพูดได้ เขาโตพอแล้ว
เอาไง
โน่มึง
เอาไง
เชื่ออะไรนิกกี้
เอา ดี
เชื่อทั้งหมดเชื่อทั้งหมด
เชื่อทั้งหมดเลยเหรอเรื่องมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
จริงๆพี่อย่าเขินสิพี่พูดไปเลยเอางี้ถ้าจากนี้ไป DM หาเขาก่อนได้ไหมเพราะเขาบอกเขาไม่กล้า DM หาก่อน เขาฝากผมมา
ไม่ต้อง DM มีไลน์มีไลน์
แบบเขาชอบ FaceTime กับเขาก่อนนอนได้ไหมเขาบอกผม
ได้ดิ
เรื่องเปลี่ยน
เอาไง FaceTime หาเขาได้ไหมนะ
ได้ดิได้ดิ
ทำไม
อย่าเขินสิเร็วสิ
หน้าแดงไปหมด
หน้าแดงไปหมดแล้วเร็ว
พี่น้องมึงก็ไปเล่นอะไรกับนิกกี้
ไม่โฟชอบจริงไง
กูไปชอบเขาตอนไหน
แล้วบอกผมว่าพี่บอกผมว่าพี่ไม่กล้าพิมพ์หาก่อนนะ
กูบอกว่าให้กูพิมพ์ไปจีบหรอน่าเกลียด
พี่บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงนิกกี้
กูเป็นผู้หญิงกูจะไปพิมพ์หา
ถ้าจะให้เขาพิมพ์ก็ต้องให้เขาพิมพ์ก่อนสิพี่พูดกับผมเองเขาพูด
ใช่ไหม
แล้วเขาเป็นคนคิดได้เองว่าออกช่องมึงอะ FaceTime หาหน่องได้ไหมเขาพูดงี้เลยเมื่อวานพี่พูดเองนะ
ดูอีหน่องคำเสียสติละ
แต่พี่ว่าอายุมันแค่ตัวเลขอะสมมติตัดอายุไปพี่ว่าเขาสวยไหมล่ะ
ทุกคนก็ว่าเขาสวยหมดนั่นแหละ ใช่ป่ะ
ใช่
นี่นะเดี๋ยวพอวางเสร็จนะเดี๋ยวพิมพ์ไปหาเลย
เอาแล้ว
เอาแล้วช่วยรับปากอีกทีนะครับคุณหน่องธนาครับต่อจากนี้ไปคุณ FaceTime หาคุณโฟก่อนนอนได้ไหมครับเพราะเขาชอบคน FaceTime หาครับ ได้ไหมครับแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องอยู่ห้องนั่งเล่นนะครับคุณห้าม FaceTime ในห้องนอนนะครับเพราะเขาเคยมีปมเรื่องนี้ครับ
อะไรวะ
ได้เอาเดี๋ยวคืนนี้โทรไป
เอาเว้ยชาวเน็ตคุณโฟจะ40อยู่แล้วนะมันดิ้นเนี่ย ตายแล้วพี่น้องขอบคุณนะพี่
ได้เลยขอบคุณมาก
พี่น้องบอกเขาหน่อยว่าเดี๋ยวคืนนี้คุยกันนะ
เดี๋ยวคืนนี้ 4 ทุ่มนะ
รอนะ
รอเลย
โอเคโอเค วันนี้
แล้วกูไปชอบไอ้หน่องตอนไหน
อาจจะไม่ได้ชอบเลยแต่แบบเขาเรียกใจเต้นไหม
ไม่ใจเต้นไม่หวั่นไหวเลยเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่ได้จีบพี่เลยพี่จะไปหวั่นไหวได้ยังไง
เป็นทรงเขาทรงคุณหน่องจะเป็นทรงแบบทรงอย่างเงี้ยไม่ได้แบบทรงจีบอะแต่เป็นแบบว่าทรงหยอกอะแต่ผู้ชายแต่ละคนจะมีทรงคนละทรงหลายทรง
ชาวเน็ตฟังก่อนนะเขาไม่ได้ DM มาเขาไม่ได้ไลน์มาไม่มีหยอดไม่มีอ้อล้ออะไรกันเลยแล้วที่เห็นว่าคุยไลน์คือพี่ก่อนลงคลิปขอผมดูก่อนได้ไหมก็ส่งไปให้เขาดูพี่คลิปสนุกดีนุ้ยนะเดี๋ยวพี่มาถ่ายช่องผมนะนัดเจอกันมึงมันไม่มีอะไรนอกจากนี้
ตัดทิ้งง่ายที่เขาพูดเมื่อกี้ตัดทิ้งนะ จะทิ้งก็ทิ้งจะเอา
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาวโฟร์ที่มีเรื่องเศร้าแค่2เรื่องเท่านั้นเองนั่นก็คือเรื่องของความรักและเรื่องของครอบครัวสาวโฟร์เนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าหน่องธนาเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีสนุกอารมณ์เหมือนนิกกี้เลยเป็นเพื่อนกันได้สาวโฟร์เนี่ยก็บอกว่าสำหรับหนุ่มหน่องนะคะก็เต็ม10ให้7เพราะยังไม่รู้ไลฟ์สไตล์ของเขาแฟนๆก็รอชมความสัมพันธ์ของคู่นี้ต่อไปนะคะว่าคู่นี้เนี่ยจะไปต่ออย่างไรจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ